แนะแนวทางเลขเด็ด ประจำงวดวันที่ 1 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 ทางช่องได้ทำคลิปแนะแนวทางเลขเด็ดจากกูรูหลายท่านมาเป็นระยะเวลาช่วงหนึ่งแล้ว ไม่ทราบว่าเป็นยังไงบ้าง มีท่านใดได้รับโชคจากกูรูของทางช่องท่านใดบ้าง เขียนมาเล่าให้ฟังกันบ้างนะครับ หรือว่าใครที่รู้สึกว่าตนเองได้รับโชคกับกูรูท่านใดเป็นพิเศษบ้าง และทุกท่านรู้จักกูรูแม่นๆ ก็สามารถที่จะแนะนำกับทีมงานได้นะครับ เพราะว่าอาจจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่เราสามารถช่วยเหลือเพื่อนบางคนที่กำลังทุกข์ยากลำบากได้ มาถึงรอบนี้ก็มาพบกับกูรูผู้เชี่ยวชาญหลากหลายวิชาอีกเช่นเคยครับท่าน ท่านแรกเรามาฟังอาจารย์แก้วหรือฤาษีแก้วกันก่อนเลยครับ ฮัลโหล สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่
สร้างได้กี่เปอร์เซ็นต์ละที่สำนักสงฆ์ละ
อ๋อยังอีกเยอะครับ
เหรอ
เพราะว่า ฝนมันตกมันยังทำอะไรได้ไม่มาก
อ๋อ
มันแฉะอยู่ครับ
ที่ติดถนนนี่ก็คือมาถึงก็ได้เข้าได้เลยไม่ต้องมันจะลุยน้ำลุยโคลนใช่ไหม
ครับเข้าได้เลย
เนื้อที่เท่าไหร่เนี่ย
เนื้อที่5 ไร่ 77 ตารางวา
แล้วจุดประสงค์ของอาจารย์แก้วนี่จะสร้างอะไรบ้าง
สร้างเป็นสวนธรรมหลวงปู่แบบถาวรเลยครับแล้วก็จะมีศาลาหลวงปู่ ที่หนึ่งแล้วก็ ไอ้กระต๊อบเล็กๆหญ้าคาก็นี่จะทำเองอยู่ไว้สำหรับภิกษุสงฆ์ที่เข้าไปท่านได้นั่งกรรมฐานได้พักผ่อนเนี่ยแยกเป็นกระท่อมกระท่อมไปครับครับ
แล้วรูปสักการะหลวงปู่ก็คือองค์เดิมที่เรามีอยู่แล้วมาไว้ที่กระท่อมใช่ไหม
ครับครับองค์เดิมครับองค์เดิม
เอาละ ท่าน ที่ได้รับฟังรับชมแล้วถ้าหากว่าจะร่วม สร้างสถานปฏิบัติธรรมอย่างถาวรกับอาจารย์แก้วก็ติดต่ออาจารย์แก้วได้เลยนะ
ตอนนี้ก็จะทำเป็นศาลาหลวงปู่ครับก็ยังขาดอีกหลายอย่างอยู่ครับ
โอ้ เยอะเลยนะ
ครับอีกประมาณ50%ตอนนี้ก็ได้อยู่แล้ว50%ครับเอาของเก่าที่ทำมานั่นแหละรื้อมาทำครับครับ
แล้วช่างเชิงอ่ะต้องไปจ้างเขาหรือไง
ก็ส่วนหนึ่งก็จ้างเขาแล้วก็ทำเองด้วยครับ ทำเองด้วยจ้างลูกหลานญาติธรรมตัวเองนี่แหละ
เหรอ
<laughs>
แล้วเครื่องไม้เครื่องมือ
เครื่องมือก็เครื่องมือลูกหลานนี่แหละยืมเข้ามา
อ๋อ
ครับเราเอาเฉพาะไอ้ค่าอุปกรณ์ที่ลูกหลานได้ช่วยมาก็ไปซื้ออุปกรณ์ส่วนค่าแรงช่างเราทำเองครับครับก็มีลูกหลานมาช่วยก็ จ่ายค่าอยู่ค่ากินเขานิดๆหน่อยๆครับ
เอาละสำหรับงวดนี้ตัวไหนที่เลขมันสวยๆให้ FC อาจจะได้ร่วมบุญสร้างสถานปฏิบัติธรรมอาจารย์แก้ว
ครับงวดนี้ก็วันไปทำพิธีบวงสรวงที่ศรีสะเกษที่ผ่านมาก็ได้235
235
ครับแล้วก็703
703
แล้วก็ 96กับ78ครับ
96 กับ 78เอาล่ะโอเคก็หวังอย่างยิ่งว่า FC ที่ได้ฟังได้ชมก็ถ้าหากว่าจะร่วมกันสร้างสถานปฏิบัติธรรมสร้างกระท่อมหลวงปู่สวงนะครับ ก็ติดต่อกับอาจารย์แก้วได้เลยนะครับ แล้วคนที่ร่วมบุญกับอาจารย์แก้วนี้ถ้าหากว่าอาจารย์แก้วก็มีสัมมนาคุณให้อย่างเหรียญ500พรรษาใช่ไหม
ครับครับ ครับเหรียญ 500พรรษาแล้วก็
อืม เออ
รูปหล่อหลวงปู่
อืม
ใต้ฐานก็ใส่เกศาหลวงปู่แล้วก็มวลสารหลวงปู่เป็นเนื้อสามกษัตริย์ครับ
เออ
จะมีทองคำ
อืม
20%
อืม
เนื้อเงิน 30%แล้วก็สำริดอีก 40%นะครับ
อืม
ครับครับ
แล้วท่านที่ประสงค์อยากจะได้เหรียญหลวงปู่เอาไว้ บูชาก็ติดต่ออาจารย์แก้วได้เลยนะฮะครับผมโอเคขอบคุณอาจารย์แก้วมากครับ
ครับ
เรารับฟังอาจารย์แก้วไปแล้วเรามาฟังพระอาจารย์ท่านหนึ่งที่ท่านขอสงวนนาม นับว่าท่านมีบุญสัมพันธ์กับหลวงปู่สวง ขณะที่ท่านไปผ่าตัดนิ้วโทน ช่วงระหว่างที่ยาสลบยังไม่คลาย หลวงปู่สวงได้เข้ามาในนิมิตแล้วก็บอกกับท่านว่า ขณะนี้เขาได้เอาไตของเจ้าไปแล้วนะ และในครั้งนี้ท่านก็ได้นิมิตเห็นตัวเลข5ตัวจึงได้มาบอกกับทางช่องเพื่อจะได้บอกให้ FC ได้รับโชคกันเพราะที่ผ่านมานิมิตของท่านจะให้โชคเสมอ เราจะมาดูกันว่าในรอบนี้ท่านจะให้โชคกับ FC ของทางช่องมันจะเป็นความจริงหรือไม่และนี่เป็นครั้งแรกที่ท่านมาบอกโชคกับทางช่องครับ นึกได้ว่าโอเคพระอาจารย์เคยบอกว่าเคยสื่ออะไรกับหลวงปู่ใช่ไหม
ใช่ตอนนั้นเลยที่ว่า
อืม
เป็นนิ่วเขาเรียกว่าเป็นนิ่วอยู่ข้างฝา
เป็นนิ้ว ข้าง
นิ่วโทนเม็ดเดียว
อืม
เป็นนิ่วแต่หลวงปู่ท่านมาหา ช่วงประมาณ3 ทุ่มกว่าท่านมานี่มีท่านบอกว่าพระอาจารย์หมอตัดไตไปข้างหนึ่งนะ
เหรอ
เพราะว่าอาจารย์เมื่อคืนประมาณ4 ทุ่มกว่าไงเพราะว่า เขาวางยาตัวประมาณ5 โมงกว่า5 โมงเช้าเนี่ยก่อนเที่ยง เพราะอาจารย์เห็นเขาจะมีนาฬิกาเขียนอยู่ในห้องผ่าตัดก็ยังมองเห็น
อืม อืม
เขา ถือลูกกลมๆเขาเรียกว่ายาสลบก็มาทาง หน้าอาจารย์ตรงจมูกอาจารย์นะที่ก็ถือไว้
อืม
ยาเขาคงจะวางยาสลบแรงนะ ไม่แต่ว่าหลวงปู่ท่านมาบอกไงพระอาจารย์เลย
เหรอ
ศรัทธาหลวงปู่สวง เพราะว่าตอนก่อนจะเซ็นเนี่ยพระอาจารย์เป็นคนเซ็นเองตามหลักหมอก็บอกว่าต้องให้โยมพ่อโยมแม่เป็นคนมาเซ็นนะ
ญาติ ญาติมารับรอง
ถึงจะ แล้วพ่อแม่กว่าจะมาถึงพ่อแม่อยู่ ปราจีนกว่าจะมาถึงกรุงเทพ
อืม
แล้วอาจารย์อยู่ที่โรงพยาบาลแล้วมันทนไม่ไหวมันปวดจนท้องโตงอแล้ว
เหรอ โอ
อาจารย์เลยคุยกับหมอก็ว่าอาจารย์เซ็นเองได้ไหมเพราะว่าโยมแม่ยังมาไม่ถึงเพราะว่าโยมแม่จะมาวันพรุ่งนี้
้ อืม อืม
เราก็โทรไปหาแม่แม่ต้องมาวันนี้หมอให้มาเซ็นไม่งั้นเพราะไม่ทำให้
อืม
พอดีหมอเขาก็เลย คุยกับ ทีมงานของเขาแหละ ถ้างั้นพระอาจารย์เป็นเอง แต่เวลาเอาจริงเราหลวงปู่ท่านมาคือเนี่ยถึงสาเหตุที่มาที่ไปถึงได้ศรัทธาหลวงปู่สวงมาก
อืม อื
นะ
ม
ตอนนั้นยังไม่รู้จักหลวงปู่สวงนะ
ครับ
ยังไม่รู้จัก
อืม
ถึงศรัทธาว่าหลวงปู่สวงท่านศักดิ์สิทธิ์วาจาศักดิ์สิทธิ์เลยศรัทธาท่านก็เลยอธิษฐานว่าถ้าผมออกจากโรงพยาบาลเมื่อไหร่ผมจะไป ตามหาไปกราบไหว้หลวงปู่ให้ถึงที่
แล้วได้ไปวัดไพรยังฮะ
เราก็ไปวัดไผ่ออกจากโรงพยาบาลนำมาพักฟื้นอยู่7 วันถึงได้เดินทางไปวัดไพรพัฒนาไปมาทุกปีเลยไปตอนนั้นเป็นศาลาไม้ศาลาเก่าอยู่นะ
อืม อ๋อ อ๋อตั้งนานแล้วเหรอฮะเนี่ย นี่เรื่องนี้นานแล้วเหรอ
นานแล้วเพราะว่า นานแล้วแต่ว่าเวลาเราฟื้นตัวประมาณ4 ทุ่มเรามันออกร้อนด้านซ้ายเนี่ยออกร้อนเหมือนกับไฟไหม้เราออกร้อนแต่เขาผ้าคลุมเอาไว้ตายังสลึมสลืออยู่เพราะยังไม่หมดฤทธิ์ยามัน
อืม อืม อืม
แต่ถามว่าเป็นอะไรถึงมีแผลเกิดขึ้น2 แผลละหมอด้านซ้ายนี่สุขภาพดีร่างกายดีตอนตรวจโรคนี่ข้างซ้ายไม่มีอะไรนะเพียงแต่บอกว่า
แล้วเราถือว่าหลวงปู่มาบอกเราแล้วหลวงปู่ก็คงจะช่วยเราอะเนอะ
หลวงปู่บอกเราก็เลยศรัทธาเกิดศรัทธาหลวงปู่สวงมากเลยอธิษฐาน
อืม อืม จ้ะ เออ พระอาจารย์สำหรับในงวดนี้ใกล้เคียงเนี่ยมีนิมิตอะไรหลวงปู่มาบ้างไหมเนี่ยเลขอะไรที่จะดูแล้วสวยๆอืม
เที่ยวนี้นิมิตนะ
ครับ
ที่นิมิตนี่มันเป็นในไปเห็นในเลขอยู่บนท้องฟ้าแต่มันเป็นสีขาวเท่านั้นแหละ
ไม่เป็นตัวเลขเหรอ
แต่ว่ามันขึ้น5 ตัวนะเราเห็นขึ้น5 ตัวเป็นแถวนะ
เหรออืม
มันขึ้นเป็นแถวหมดเลยมันน่าจะขึ้น6 ตัวก็ไม่ขึ้นพอ
<laughs>
ลูกศิษย์มาทำบุญมาใจว่าน่าจะขึ้น6
อ่ะ
ตัวหางไม่เห็นตัวปุ๊บ
ห้า สมมติอ่ะห้าตัวมีเลขอะไรบ้างอ่ะ
มันมีเลข5เลข9เลข1เลข9เลข0จำได้หมดเลย
อะไรนะทวนอีกทีฮะ
5ขึ้นก่อน5 9 1 9 0
59190
5 9 1 9 0เรียงมาเลยเป็นสีขาวเป็นวงกลมเป็นตัวเลขเป็นสีขาวบนท้องฟ้าเนี่ย
59190 อืม เออ
แต่เที่ยวก่อนเข้า2 ตัวนะ
เหรอ
แต่
อ่ะ
ที่ว่าลูกศิษย์ถูก 3 6กันไป 5 9 1 9 0ก็เจริญพร
อืม โอเค งั้นนมัสการผมไม่รบกวนละ ครับนมัสการครับ กูรูท่านต่อไปคือพระอาจารย์ยนต์แห่งคาถาทะลุเลขท่านได้ฝากตัวเลขมาให้กับ FC ของทางช่องด้วยภาพนี้ครับ สำหรับหลวงตาวันชัยเองท่านก็มีคำแนะนำมาฝากทุกๆท่านด้วยนะครับลองฟังจากท่านกันเลยครับ ฮัลโหลนมัสการครับ หลวงตางวดนี้มีอะไรเห็นเลขน้ำมนต์มันดูไม่ออกเลยเลขอะไรอะ
มันดูมันจะเป็นนกหรือเป็นไก่นี่แหละจ้ะ
ไอ้ที่ขันน้ำมนต์น่ะนะ
จ้ะ
มันไม่มีเลขอ่ะ
เปล่ามันเป็นรูปนกหรือรูปไก่เนี่ย
รูปนกกับรูปไก่เหรอ
ต่อลูกนกถ้าลูกไก่ดูมันเป็นนกก็ได้เป็นไก่ก็ได้
อ๋อ เหรอ
ว่ามัน คิดว่า590นะจ๊ะ
590น่ะ
จ้ะเพราะไอ้กลมๆนั้นมันเป็นเหมือนกับเลขศูนย์
อืม
590กับ30
30
41จ้ะ
30เลยนะหลวงตา
30กับ41จ้ะข้างล่าง
30กับ41กูรูปิดท้ายสำหรับรอบนี้จะเป็นใครไปไม่ได้ นั่นก็คือหลวงปู่เทพสื่อวิญญาณ ซึ่งตอนนี้หลวงปู่เทพกำลังขุดบ่อเตรียมให้ทุกท่านไปลอยกระทงกันในปีนี้ด้วยครับเรามาฟังเสียงหลวงปู่เทพกันเลยครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหลนมัสการครับหลวงปู่เทพ
เอาเจริญพร
ท
โอ้
ำสระยังไงเหรอ
ทำสระไว้
อืม
วันนี้ก็เทพื้นรอบข้างๆเอาปลาหางนกยูงมาปล่อยแล้ว
นะ แล้วมัน กว้างยาวเท่าไหร่อ่ะ
ความยาวมันก็เกือบ6 เมตรนั่นแหละ
6 เมตรแล้วกว้างเท่าไหร่
เออ ความกว้างมันก็ประมาณ อิฐสองก้อน สอง
โอ้ย
สองก้อนนี่แหละความ
อย่างนี้ FC จะไปลอยกระทงได้เหรอ
มาก็ลอยได้ <laughs> ไอ้ขึ้นไปสักสองก้อนความสูงมันสองก้อน
อืม
มันก็ลึกเหมือนกันนั่นแหละ
อืม
เอาปลาหางนกยูงมาปล่อยไว้นะ
แล้วหลวงปู่แล้ว
ไอ้ตรงที่ฉลอ
เอางวด
งไอ้ที่พญานาคไอ้งวดนี้ได้735
เหรอ อืม ไปฉลองอะไรพญานาคอะไรที่ไหนหลวงปู่
ได้ 735 อันนี้อาตมาสวดตรงที่ทำสระนี่แหละ
อ๋อ <laughs>
<laughs> ทำสระเลยก็สวดฉลองเดียวอย่าว่าแต่สวดอะไรสวด
อืม อืม
ตอนจะเข้าพรรษานี่ก็พญานาคก็ได้นามโบใหม่เนาะ
อืม อ๋อ
อาตมาก็สวดเอาปลาหางนกยูงมาปล่อย
อืม
ในเที่ยวกัน ได้61นี่แหละ
61 กับ
สองตัว
อะไรนะ7อะไรนะ
35
735กับ61
61นั่นแหละ
เอาล่ะทีนี้ก็รอ FC ถ้าหากว่าเลขหลวงปู่เทพเข้าก็มาร่วมบุญกับหลวงปู่เทพตอนนี้หลวงปู่เทพก็
เออ
สร้างบ่อน้ำให้ปลาอยู่ได้ร่มเย็นนะ
เออนี่แหละมันต้องมีลอยกระทงด้วยแล้วไปลอยกระทง <laughs> โยมก็มีสาลอยกระทง
<laughs> โอเคงั้นอูไม่รบกวน
แต่ว่าก็ทำ
ครับครับไม่รบกวนหลวงปู่ครับนมัสการครับ
เอาเจริญพรเจริญพรเอา ให้มีบารมีเอาเจริญพรนะ
ครับ ปัจจุบันนี้เศรษฐกิจแย่มากๆฉะนั้นขอให้ใช้สอยเงินทองก็ต้องระมัดระวังกันให้ดีอะไรที่พอจะทำเงินให้เราได้ก็ทำนะครับอย่านั่งรอคอยวาสนาที่มองไม่เห็น หากท่านใดได้โชคได้ลาภแล้วอย่าลืมแบ่งปันไปต่อบุญกันด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ